คลิปนี้เป็นการตัดเอาบางส่วนบางช่วงบางตอนที่มีการพูดถึงเรื่องราวต่างๆใน live stream เนื้อหาสาระก็จะคล้ายๆบรรดาพอดแคสต์ต่างๆคือหยิบยกเอาเรื่องที่น่าสนใจในช่วงเวลานั้นๆมาคุยกันยังไงใครชอบไม่ชอบสไตล์นี้ก็บอกกันมาได้แมนไม่เท่เท่าเวอร์เก่าแต่สนุกมากแต่เอาดารามาพากย์มันก็ไม่ควรไม่งั้นเขาจะมีอาชีพนักพากย์ทำไมเรื่องนี้มันพูดยากจริงๆ 1. การตลาดของบ้านเรามันเป็นอย่างนี้ชอบเอาดาราชอบเอาคนมีชื่อเสียงมาพากย์นะครับบางทีไม่ใช่ดาราบางเรื่องในอดีตก็เอา influ เอาสตรีมเมอร์เอาอะไรต่างๆเนี่ยมาพากย์เสียงเขาก็หวังว่ามันจะได้แฟนคลับฐานของอะไรยังไงเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของการตลาดอย่างที่สองเนี่ยบางครั้งมันอาจจะติดเรื่องอคติติดเรื่องอะไรยังไงเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคือพอมันเป็นการทำการตลาดแล้วเอาหน้าของคนมาเทียบกับเสียงบางคนดูแล้วรู้สึกว่าไม่อินรู้สึกว่าเสียงมันแบบแปลกๆเสียงมันนู่นนั่นนี่อะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ถ้าเขาไม่ได้เอาดาราคือเขาไม่ได้ทำการตลาดอย่างเงี้ยนะสมมุติเขาเอาดาราคนนี้มาพากย์แล้วไม่ได้เปิดหน้าไม่ได้ทำการตลาดแบบนี้คนดูอาจจะรู้สึกเฉยๆก็ได้หรือถ้าใครที่ดูเทียบระหว่างเสียงซาวด์แทร็กกับเสียงคนพากย์จริงๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเนื้อเสียงเส้นเสียงมันใกล้เคียงกันก็เป็นไปได้แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเจอกระแสบางทีเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องจิตวิทยานิดหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวกูดูกูฟังแล้วกูรู้สึกไม่ดีไม่ชอบเสียงแม่งแบบแปลกๆเสียงแม่งป้องแป้งอะไรอย่างนี้ก็โอเคก็เข้าใจได้แต่ว่าบางทีเรื่องพวกนี้ผมจะบอกว่ามันมีจิตวิทยาหมู่อยู่นิดหนึ่งเหมือนพอมันมีคนติว่าไม่ดีแล้วอุปทานหมู่มันเกิดขึ้นเกิดอคติโดยรวมขึ้นเหมือนกับที่คุณโฮล่าบอกว่าอคติโดยรวมก็คือเอ้ามึงทำอย่างนี้แล้วไอ้เหี้ยจะมีนักพากย์ทำไมถึงแบบไม่เอานักพากย์อาชีพมาใช้หนังฟอร์มดีๆฟอร์มดังๆตัวละครเอกตัวเอกทำไมชอบเอาดารามาพากย์ทั้งที่มันไม่ใช่อาชีพเขาซะหน่อยพากย์ก็พากย์ได้ไม่ดีเท่านักพากย์จริงๆพอมันเป็นอคติอย่างเงี้ยแล้วมันเอามารวมกันเป็นแบบหมู่เป็นก้อนคือต่อให้เขาทำดีแค่ไหนก็ตามแต่นะมันก็จะรู้สึกว่ากูก็ไม่ชอบอยู่ดีบางทีเรื่องพวกนี้มันก็เลยพูดยากเหตุผลของค่ายหนังที่เขาเอาดารามาพากย์เขาก็คงมีเหตุผลเรื่องการตลาดของเขานั่นแหละผมเพิ่งเห็นวันนี้เองมีคนโพสต์ว่าเนี่ยหลังจากมีคนบ่นมีคนแอนตี้มีคนไม่ชอบเรื่องพากย์ไทยเยอะตอนนี้ลงในห้างแถวบ้านเขาที่เขาไปดูเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนรอบจากที่เป็นพากย์ไทยเริ่มมีเป็นซาวด์แทร็กเยอะขึ้นแล้วคนก็มาดูซาวด์แทร็กกันถามว่าตรงนี้ในแง่ marketing มันทำให้เกิดกระแสที่คนรับรู้หมู่มากถึงแม้มันจะเป็นไวรัลในแง่ไม่ดีในแง่ negative ก็เหอะเดี๋ยวนี้เขาจะชอบใช้ศัพท์ว่าอะไร bully marketing เป็น negative marketing เป็น marketing เชิงลบแต่สุดท้ายมันก็ส่งผลกลับมาว่ามันเกิด awareness มันเกิดการรับรู้ในวงกว้างแล้วมันเลยทำให้คนรู้สึกอยากไปพิสูจน์อยากไปดูหรือว่าอาจจะงั้นกูไม่ดูละพากย์ไทยกูไปดูซาวด์แทร็กแทนอะไรสไตล์ประมาณนี้จริงๆมันแต่เราไม่ชอบดูถูกคนดูแต่มันชัดไปเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ว่าจะไปดู เอาดารามาพากย์ถ้าโดนวิจารณ์ไม่ได้ก็รับฟังยอมรับบอกปรับปรุงคนที่วิจารณ์เขาก็พอรับได้แต่บางคนดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูครับเพราะเสียตังค์ไปแล้วมันพูดยากตรงที่ว่า process ทุกอย่างมันทำไปแล้วเหมือนกับเขาตัดสินใจไปแล้วเขาทำไปแล้วแล้วหนังมันมีคิวฉายแล้วไอตอนที่เขาปล่อย teaser หรือว่าปล่อยตัวอย่างการพากย์การอะไรออกมามันไม่ใช่การลองแต่มันคือพากย์จริงพากย์เสร็จไปแล้วอ่ะมันรอฉายไอที่เขาปล่อย teaser ออกมามันคือการทำการตลาดดังนั้นเนี่ยจะโดนด่ายังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้ไปแล้วเพราะว่า process ทั้งหมดมันครบถ้วนไปหมดแล้วมันแค่รอฉายสถานเดียวทีนี้ในมุมคนที่บอกว่าดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูหรืออะไรต่างๆนานาก็ต้องไปมองว่ามันมาจากฝั่งใครมันมาจากฝั่งที่เกี่ยวข้องไหมมันเป็นบริษัทหนังไหมมันเป็นตัวละครคนพากย์อะไรยังไงไหมใช่ไหมคือผมไม่เห็นข่าวนะว่าเขาจะออกมาอะไรยังไงคือเขาก็มองว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเขามีคนจ้างมาเขาก็มองว่ามันเป็นโอกาสใช่ปะตัวผมเองผมอาจจะเป็นคนมองอะไรในหลายๆมุมหลายๆด้านสมมุติเลยนะว่าเป็นตัวเราแล้วมีคนมาจ้างเราอยากจะให้คุณพากย์เสียงตัวละครนี้เราจะบอกว่าไงอ๋อไม่เอาครับผมรู้สึกว่าผมความสามารถไม่ถึงมันก็ดูเป็นคนไม่สู้งานยังไม่เรียนรู้อะไรยังไม่ทำอะไรก็ปฏิเสธไปก่อนแล้วหรือเปล่าใช่ปะและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้เป็นคนเสนอตัวเข้าไปบริษัทเขาเป็นคน select เขาเป็นคนเลือกเราเข้ามาเราอาจจะภูมิใจด้วยซ้ำว่าเขาอาจจะเห็นศักยภาพหรือเขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวเรางั้นเดี๋ยวเราจะลองดูเราจะพยายามดูคุณต้องเข้าใจว่าการพากย์มันไม่ใช่ว่าพูดรอบเดียวแล้วผ่านไม่มีการซ่อมไม่มีการอะไรยังไงอยากให้ไปดูสัมภาษณ์ของพี่โต๊ะพันธมิตรอาเกียงอาติ่งมันมีคลิปสัมภาษณ์หลายๆคลิปเนื่องจากว่าพี่โต๊ะแกบอกว่าแกจะไม่ทำพันธมิตรต่อแล้วมันก็มีคลิปสัมภาษณ์จริงๆมีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนั่นแหละต้องลองไปดูว่าหลักการทำงานของนักพากย์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าพูดไปปุ๊บแล้วจบมันก็มีคนแอปพูฟมันก็มีคนตรวจทานมันก็มีคนที่คอยบอกคอยอะไรยังไงอยู่ดังนั้นไอ้ตัว process ตัวเนี้ยมันไม่ได้หลุดผ่านออกมาง่ายๆโดยไม่ได้มีความตั้งใจหรือโดยไม่ได้มีความอะไรยังไงอยู่หรอกเราก็ต้องให้เครดิตตัวนี้เขาด้วยส่วนไอ้เรื่องที่เราไม่ชอบมันก็โอเคมันก็เป็นความไม่ชอบของเราจะวิจารณ์จะติชมจะอะไรยังไงมันก็ได้แหละเพราะว่าสื่อพวกนี้มันเป็นสื่อสาธารณะแต่ว่ามันก็ควรจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของอะไรบางอย่างประมาณหนึ่งผมมองแบบนี้นะครับอาจจะพูดแล้วไม่ได้ถูกใจใครอะไรยังไงมากมายแต่คือผมมองว่าทุกคนที่ทำงานเขาก็มีความตั้งใจของเขาแหละมันคงไม่ได้มีใครอยากให้งานออกมาห่วยมันคงไม่ได้มีใครแบบอยากทำออกมาแล้วให้มันเกิดกระแสดราม่าให้มันเกิดการโดนด่าหรอกคนชมมันดีกว่าคนด่าอยู่แล้วแต่พอมันออกมาเป็นอย่างนี้ฝั่งนั้นเขาก็คงรับรู้เขาก็คงต้องยอมรับแหละในผลที่มันเกิดขึ้นทางค่ายหนังหลายๆเรื่องนับจากนี้ไป เขาก็ต้องเอากลับไปทบทวนว่าถ้าเขาซื้อหนังต่างประเทศมาแล้วเขาจะเลือกคนพากย์เขายังจะใช้หลักการตลาดอย่างนี้อยู่ไหมเขาจะใช้นักพากย์จริงๆหรือเขาจะใช้ดาราที่มีชื่อเสียงเขาก็ต้องเอาไปประมวลผลให้มันดีในอนาคตมันก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่พูดสวิงกลับมาณตอนนี้เนี่ยคือหนังมันออกมาแล้วมันจะมีอะไรยังไงแก้ไขมากน้อยขนาดไหนไอ้พวกหนังแผ่นทุกวันนี้ในตลาดบ้านเราก็ต้องยอมรับว่ามันนิ่งจนมันแทบจะตายห่าไปแล้วด้วยซ้ำหนังแผ่นในที่นี้หมายถึงพวก DVD พวก Blu-ray อะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะเห็นว่าหนังใหม่ๆมันแทบไม่มีเอามาขายเลยนะครับเจ้าดังๆที่มันขายแผ่นพวกเนี้ยมันเหลืออยู่ไม่กี่เจ้าแล้วทั้งบริษัทที่นำเข้ามาจะเอาพวกแผ่นมาขายเขาก็ไม่ค่อยเอามาขายแล้วเพราะว่ามันหาคนซื้อหาคนเก็บยากมันไม่คุ้มค่าลงทุนส่วนใหญ่แต่ละคนอาจจะดูที่โรงหนังดูรอบเดียวจบหรือบางคนพอมีสตรีมมิ่งก็รอดูในสตรีมมิ่งทีนี้ก็ต้องไปดูว่าถ้ามันมีเจ้าที่เขายอมลงทุนเอาแผ่นเข้ามาจริงหรือแม้แต่เอาไปลงระบบสตรีมมิ่งเขาจะไปแก้ไขเรื่องพากย์ในตัวนั้นไหมหรือเขาจะรู้สึกว่าพากย์แล้วก็พากย์เลยก็ตามนี้ไปอะไรแบบประมาณเนี้ยแหละเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยากให้เข้าใจ process อยากให้เข้าใจระบบนะครับแล้วก็ในเรื่องส่วนบุคคลนะเราก็อย่าไปโจมตีอะไรเขามากนักเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีใครอยากทำออกมาให้มันห่วยหรอก teaser แรกที่ปล่อยเป็นเสียงพากย์อีกคนหนึ่งคืออันนั้นมันเป็น teaser โบราณไงแผนในการโปรโมทมันอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้คือบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยพอปล่อย teaser แล้วเป็นเสียงพากย์แล้วมันจะต้องเป็นคนนี้ที่พากย์แต่คุณต้องเข้าใจว่าบางทีแผนการตลาดแผนการ marketing เขาตอนที่เขาเลือกปล่อย teaser เขายังไม่ได้พากย์หนังทั้งเรื่องเขาตัดแค่ตัว teaser ตัวนั้นแล้วเขาต้องการเอามาโปรโมทก่อนเขาก็เลยให้นักพากย์อาจจะพากย์แค่ตัว teaser นั่นแหละที่คุณเห็นเพื่อจะเอามาโปรโมทก่อนว่าเอ๊ะหนังซูเปอร์แมนมันจะเป็นแบบนี้แต่ในขั้นตอนที่พอเป็นเวลาพากย์จริงเขาอาจจะมีไปคุยกันอีกทีหนึ่งว่าตกลงจะให้ใครพากย์เพียงแต่คนโดยทั่วๆไปพอเราเคยเห็น teaser ตัวนั้นแล้วได้ยินเสียงอย่างนั้นมาปุ๊บเราก็จะเข้าใจไปว่าอ๋อหนังมันพากย์เสร็จเรียบร้อยไปแล้วคนนี้แหละจะต้องเป็นคนพากย์ซูเปอร์แมนพอถึงเวลาอยู่ดีๆมาเปลี่ยนอ้าวทำไมถึงเปลี่ยนนู่นนั่นนี่นักพากย์โดนแย่งงานโดนอะไรยังไงแบบหรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวลมันมีกระบวนการของมันอยู่หนังเขาซื้อกันทีเขาไม่ได้ซื้อคือหนังฟอร์มเนี้ยเขาไม่ได้ซื้อกันในระดับล้าน2ล้านเขาว่ากันเป็นหลักหลายสิบล้านดังนั้นการลงทุนของเขาอ่ะเขาคงไม่ได้ลงทุนแล้วอยากจะซี้ซั้วโดยให้มันเจ๊งหรอกเพียงแต่มันก็ต้องเข้าใจได้แหละว่าบางอย่างมันก็มีความผิดพลาดอยู่บ้างก็ตามนั้นแหละนะครับ